มหาสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วันพีซต่อจากภาควาโนะกับการผจญภัยที่ต้องจบภายใน ห้า ปี สิ่งเหล่านี้ถูกยืนยันออกมาโดยอาจารย์โอดะใน sbs เล่มที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมวันนี้ครับเราจะมาอัปเดตวันพีชในมุม sbs เล่มที่ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองครับผมแต่ว่าต้นฉบับเนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับสำหรับในไทยก็ต้องรอกันไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเออก็ใกล้แล้วนะที่จะวางขายในไทยนะซึ่งต้องบอกว่าใน sbs เล่มที่ เก้าสิบเจ็ด นี้ครับก็จะมีข้อมูลน่าสนใจเนี่ยเยอะพอสมควรนะก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ ที แอล เค เจ้าเดิมของเราด้วยครับเริ่มต้นมุม sbs เนี่ยด้วยการมีคนถามอาจารย์โอดาว่าวันพีชเนี่ยจะจบในอีก ห้า ปีจริงๆ อย่างนั้นเหรอ ซึ่งอาจารย์โอดาก็ตอบว่าจบเนี่ยมันหมายถึงจบการผจญภัยที่เข้มข้นที่สุดของลูฟี่ก็คือ ห้า ปีที่พูดเนี่ยเรื่องปริศนาหลักของวันพีชนะครับความลับของวันพีชหรือว่าวันพีชคืออะไรเนี่ยมันก็ถูกคลี่คลายแล้วนั่นเองครับแต่เป็นการตอบที่แบบดูกำกวมเหมือนกันนะครับเหมือนกับเขาพยายามจะสื่อว่ามันถึงเวลาที่วันพีชเนี่ยต้องมาถึงจุดจบแล้วการผจญภัยเนี่ยมันถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าอาจารย์โอดาเนี่ยอยากจะเลิกเขียนการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงครับว่าโอเคแหละว่าจบ ห้า ปีแล้วคือแบบอวสานวันพีชใช่ไหมหรือว่าจบ ห้า ปีแล้วมันจะมีเนื้อเรื่องต่อจากนั้นอีกนิดนึงหรือเปล่านะครับผมอันนี้ยังเป็นอะไรที่แบบยังสับสนพิศวงงงงวยมากนะครับนอกจากนี้ครับอาจารย์โอดายังตอบไปอีกนะครับว่าเนื้อเรื่องหลังจากจบภาควาโนะนี่ครับพอจบภาควาโนะแล้วนั้นเนื้อเรื่องจะพัฒนาขึ้นแล้วก็จะถูกดึงนำไปสู่มหาสงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติวันพีซนั่นเองครับอันนี้หลายคนอาจจะงงนะครับว่าอ้าวไหนบอกว่าสงครามที่วาโนะใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาแล้วหลังวาโนะมึงจะมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอแล้วตกลงอันไหนแม่งใหญ่กว่ากันเนี่ย ขออธิบายนิดนึงครับคือมันจะมีตอนที่ไคโดอ่ะเขาแบบกำลังหงุดหงิดนะครับอารมณ์เสียมากๆเลยนะครับหลังจากที่รู้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้สมายแล้วนะจะไม่มีสมายมาเพิ่มกองทัพร้อยอสูรอะไรของเขานะครับเขาก็เลยแบบหงุดหงิดแล้วก็แบบมีการบ่นๆมานะครับว่าเขากำลังจะสร้างกองทัพเขากำลังจะปูทางไปสู่สงครามครั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมานะเว้ยไอเด็กพวกนั้นมาทำอะไรกับแผนการของฉันวะเนี่ยอันนี้มันเป็นคำพูดของไคโดเองอะที่เขาบอกว่าไอไคโดเนี่ยจะก่อสงครามครั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมาแต่ว่าครั้งนี้ครับในมุม sbs เนี่ยอาจารย์บอกว่าในเรื่องหลังจากภาควาโนะนั้นจะถูกปูเข้าสู่มหาสงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติวันพีซนะครับมันจะถูก confirm โดยผู้เขียนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับผมก็ต้องบอกว่าวาโนะนั้นใหญ่แล้วนะครับผมแต่ยังไม่ใหญ่ที่สุดนะครับมันจะมีสิ่งที่ใหญ่มากกว่าครับรออยู่ครับนี่จะเป็นสงครามไม่ใช่แค่ใหญ่ระดับโลกนะใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติวันพีชชาติการ์ตูนเรื่องนี้เลยครับผม อะไรจะขนาดนั้นนะสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยคิดเอาเองครับว่าถ้ามันจะใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยศัตรูหลังจากนี้ก็คงต้องเป็นระดับพวกองค์กรรัฐบาลโลกกับพวกเผ่ามังกรฟ้ากับท่านอิมอะไรอย่างนั้นแล้วนะครับมันถึงจะใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติวันพีชจริงๆนะครับ ก็ยังถือว่าหลังจากจบภาควาโนะแล้วนั้นเนื้อเรื่องการก่อสงครามการต่อสู้นั้นยังไม่จืดนะครับยังมีอะไรให้เราได้ลุ้นแล้วก็ได้ติดตามกันต่อแบบยาวๆนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ว่าจบภาควาโนะต่อสู้กับสี่จักรพรรดิแล้วแบบโอ้เนื้อเรื่องอาจจะจืดไปแล้วหรือเปล่าการต่อสู้อาจจะดูแบบธรรมดาไปแล้วหรือเปล่านะไม่ใช่นะมีสงครามครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์รออยู่ครับ นอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนสูงอายุแล้วก็อาหารจานโปรดของหกล่องนภานะครับซาสกิครับสูงสามร้อยสิบแปดเซนครับอายุสามสิบสี่ปีครับชอบแอสพารากัสครับแบล็กมาเรียสูงแปดร้อยยี่สิบเซนครับผมแม่เจ้าสูงโคตรโพดอายุยี่สิบเก้าปีครับชอบมิตาราชิดังโกะครับส่วนฮูฮูครับสูงสามร้อยสามสิบหกเซนครับอายุสามสิบแปดปีครับชอบปาเอลย่าปูครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการปิดประเด็นเลยนะครับที่มีข่าวลือว่าฮูฮูนะครับเป็นกิงหรือเปล่านะครับเพราะว่ากิงเนี่ยอายุแค่ยี่สิบปลายๆนะครับส่วนกิงก็สูงแค่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆเท่านั้นเองนะครับข้อมูลนี่คือผิดกันไปคนละเรื่องกับฮูฮูเลยนะส่วนเดรคครับสูงสองร้อยยี่สิบสามเซนติเมตรครับอายุสามสิบสามปีครับชอบข้าวหน้าไก่ครับเพจวันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับไอ้นี่ค่อยสูงแบบเป็นผู้เป็นคนหน่อยนะเออเตี้ยกว่าลูฟี่นิดเดียวนะครับอายุยี่สิบปีครับชอบนาโชครับอุนติสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับอายุยี่สิบสองปีครับชอบมันฝรั่งทอดแบบเกลียวครับมีคนถามว่าหัวของฟุคุโรคุจูกับพลเรือโทสตรอเบอรี่เนี่ยหัวของใครยาวกว่ากันนะผมแฟนวันพีชนี่ก็ช่างสรรหาคำถามมาถามนะ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนถามว่าจมูกอุซบกับจมูกคาคุจมูกใครยาวกว่ากัน <laughs> ไม่ นี่ไม่มีอะไรจะอยากรู้แล้วใช่ไหมเนี่ยนะเอออาจารย์ดาเขาก็ยังอุตส่าห์ตอบนะก็มีการเอารูปมาโชว์นะทำให้เห็นว่าพลเรือโทสตรอเบอรี่เนี่ยหัวยาวกว่านั่นเองครับและยังมีการบอกนะครับมีข่าวลือว่าว่ากันว่าหัวของพลเรือโทสตรอเบอรี่เนี่ยจะยาวขึ้นทุกครั้งที่เขาเสียใจนะครับมันถึงได้ยาวอะไรขนาดนั้นใช่ไหม อีกคำถามหนึ่งมีคนถามว่าทำไมประชาชนบางส่วนในวาโนะคุนิเนี่ยมีคนเกลียดตระกูลโคสกิทั้งๆที่ชิโนบุเนี่ยช่วยแก้ข่าวช่วยแบบกู้หน้าให้กับตระกูลโคสกิไปแล้วเหมือนกันไม่ใช่เหรอนะซึ่งอาจารย์โอดะก็ตอบว่าไคโดกับโอโรจิเนี่ยฆ่าคนที่สนับสนุนโคสกินั่นเองครับแล้วพวกเด็กรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ถูกสอนแบบผิดๆนะครับเหมือนกับถูกล้างสมองแหละครับว่าตระกูลโคสกิไม่ดีนะครับแต่ว่าตระกูลคุโรสมิของโอโรจินี่คือดีเจ๋งโคตรนะฮะกลายเป็นว่าเด็กรุ่นใหม่ๆนะผมก็เลยแบบเกลียดชังตระกูลโคสกิอะไรไปซะอย่างนั้นนะครับอาจารย์โอดายังได้พูดถึงการเปลี่ยนดีไซน์ของเพจวันนะครับที่มีข่าวอัปเดตใหม่ขึ้นมาครับว่าเจ้าไดโนเสาร์สไปนอซอรัสเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่หากินในน้ำครับคือตอนแรกเนี่ยหางของเพจวันมันก็จะเป็นหางแบบกลมๆไงนะแต่พอมีการแก้ไขใหม่ครับหางของเพจวันเนี่ยก็จะเป็นหางแบบมีครีบนะครับเออเหมือนกับว่าเอาไว้ใช้เคลื่อนไหวในน้ำนะครับเพราะว่าถ้าหากินในน้ำเนี่ยมันก็ต้องแบบมีการแหวกว่ายอะไรกันบ้างเนอะข้อมูลส่วนสูงแล้วก็ท่าที่ถนัดของเหล่ากลุ่มนินจาโอนิวาบังครับฟุคุโรคุจูเนี่ยสูงสองร้อยยี่สิบเอ็ดเซน <laughs> ท ทำไมในภาคนี้มันไม่มีแต่ตัวสูงๆเปรตๆทั้งนั้นเลยวะท่าที่เขาถนัดก็คือติงหูแครกเกอร์ แต่นี่คือมันมันเป็นมุกนะไม่ได้ท่าจริงๆหรอกนะคนบ้าอะไรจะใช้ท่าติ่งหูแครกเกอร์มันจะใช้ติ่งหูไปตีหน้าเขาเรื่องไงเลยนะไดโกกุสูง สี่ร้อยสามสิบหก เซนท่าที่ถนัดแปลงร่างครับฮันโซสูง ห้าร้อยสี่สิบสี่ เซนท่าที่ถนัดลอยตัวครับอูฮันโซชื่อนินจาในตำนานบทแม่งง่อยมากนะเป็นตัวประกอบดีๆนี่เองนะซารุโทบิสูง สามร้อยเจ็ดสิบแปด เซนครับถนัดท่าวิชาลวงตาครับคาเซคาเงะหูชื่อนี่คือนารุโตะเต็มขั้นเลยนะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนคาถาอัญเชิญครับจิโกกุเบนเทนสูง สองร้อยยี่สิบห้า เซนถนัดท่าปืนไร้เสียงครับฟูจินสูง สองร้อย เซนครับถนัดมวยปล้ำน้ำมันครับไลจินสูง สองร้อย เซนครับถนัดท่ามวยปล้ำน้ำมันเหมือนกันครับบิชามอนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรครับถนัดท่าละอองน้ำครับโจเมสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนครับถนัดท่าอัมพาตครับอัมพาตนี่หมายถึงตัวเองด้วย แต่ละตัวดูแล้วไม่ไม่น่าจะเก่งหรือมีพิษมีภัยเลยนะยาซาเอมอนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนท่าถนัดธนูครับนอกจากนี้ยังมีการถามอีกครับว่ามีไหมไอ้พวก gifter ที่สามารถแปลงร่างระหว่างมนุษย์กับร่างสัตว์ได้อย่างอิสระเนี่ยคนแบบนี้เนี่ยมีไหมนะอาจารย์โอดาตอบว่าขึ้นอยู่กับผลไม้ผลนั้นๆด้วยนะครับว่าเป็นสมายผลสังเคราะห์ที่มีคุณภาพดีแค่ไหนนะเพราะว่าสมายเนี่ยมันเป็นผลสังเคราะห์นะครับมันไม่ได้มีความเสถียรอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าใครดวงดีหน่อยได้กินสมายที่แบบมีพลังของสายโซออนอย่างเต็มที่นะก็จะสามารถแปลงร่างอะไรได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่กินผลสมายที่แบบโอ้แบบพลังแบบน้อยเหลือเกินนะก็จะกลายเป็นสายโซออนครึ่งๆกลางๆนะครับที่ยิ่งทำให้รู้สึกว่ากองทัพไคโดนี่แม่งง่อยแล้วก็พิการไปกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ของเดิมก็รู้สึกว่ามันพิการอยู่แล้วนะเออยังต้องมาลุ้นอีกนะครับว่าโอกาสเพียงแค่หนึ่งในสิบที่ได้รับพลังมาแล้วเราก็ต้องมาลุ้นอีกนะครับว่าหนึ่งในสิบนั้นเนี่ยจะมีความสมบูรณ์อีกมากน้อยแค่ไหนนะผม โอ้อะไรจะขนาดนั้นนะกองทัพไคโดนะที่หาคือมันมีการบอกด้วยนะครับว่าหมวกของลูฟี่เนี่ยถ้าเป็นร่างคนหน้าตาจะเป็นยังไงครับ โอ้ยทำไมช่างสรรหาอะไรแปลกๆกันมานะไอ้บูม sbs นะเคยมีแบบดาบของโซโลร่างคนดาบตาเหี่ยวร่างคนนี่คือหมวกลูฟี่ร่างคนแล้วดูหัวดิหัวแบบเป็นรอยเย็บอะไม่รู้ว่าเป็นแบบรอยเย็บจากการที่โดนบาร์กี้แทงหมวกทะลุแล้วก็เลยทำให้หัวเจ้านี่เนี่ยมีรอยเย็บไปด้วยนะและหน้าตาก็ โคตรน่าสงสารอะ เฮ้ยปิดท้ายด้วยการเปิดเผยหน้าตาของชอปเปอร์ในวัย สี่สิบ ปีกับ หกสิบ ปีทั้งสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันด้านบนมันจะดูแบบมุ้งมิ้งแล้วก็สมกับเป็นชอปเปอร์หน่อยนะแต่เวอร์ชันด้านล่างนี่จะออกแนวจิ๊กโก๋แล้วก็เหมือนกับเผ่ามิงสุดๆนะผม เวอร์ชันบนดีแล้วนะครับผมเวอร์ชันล่างไม่เอานะครับเวอร์ชันล่างนี่แม่งชอปเปอร์กูกลายเป็นเผ่ามิงไปแล้ววะนะโอเคครับทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการอัปเดตนะครับมุม sbs จากหนังสือการ์ตูนพีชเล่มที่ เก้าสิบเจ็ดนั่นเองครับอันนี้ขอชี้แจงไว้นิดนึงครับว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันจะผ่านการแปลนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะข้อมูลที่น่าสนใจเป็น main หลักๆของ sbs เล่มนี้ก็คือมหาสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวันพีซนี่แหละนะ ถ้าจบวาโนะแล้วศัตรูตัวบอสที่ตีความไปได้ว่าแบบมันจะต้องเป็นสงครามที่ใหญ่จริงก็คือแบบเป็นพวกรัฐบาลโลกนะนะการต่อสู้กับรัฐบาลโลกการต่อสู้กับกองทัพเรือแบบเต็มขั้นแบบเต็มขุมกำลังอย่างเงี้ยนะครับในเรื่องและสงครามตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับค่อยมาลุ้นกันอีกทีครับผมว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนอะดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ